อ่าสวัสดีครับ อ่าเพื่อนๆอาจจะเคยประสบปัญหากับการใช้โทรศัพท์มือถือแล้ว โทรศัพท์มือถือช้า ช้ามากๆ แบบใช้ในการเล่นเกมหรือใช้อะไรพวกนี้ในการช้ามากนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมที่ใช้บนคอมพิวเตอร์ที่จำลองโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั้นมาอยู่บน Windows นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในการดาวน์โหลดโปรแกรมนั้น แล้วก็สอนการตั้งค่าให้ มันเร็วขึ้นด้วยนะครับ ถ้างั้น อย่ามัวช้าๆครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลยครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของเพื่อนๆนะครับ นะครับ เข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Nox นะครับ NoxPlayer หรือ Nox ธรรมดาก็ได้ครับ แล้วก็กด Search หาเลยครับผม แล้วก็นี่ครับ เลือกอันแรกครับผม NoxPlayer อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วนี่คือหน้าต่าง Nox นะครับ นี่คือโปรแกรมของเขา เป็นหน้าเว็บของเขาก็คือ นี่คือเกมที่เขารองรับว่ามีเกมอะไรบ้างที่สามารถเล่นได้ นะครับ อย่างเช่นเกมนี่ครับ พับ จี New State อาร์ โอ วี เป็นต้น อ่า หรือจะเป็น Seven Knights Genshin Impact ก็เล่นได้ครับ ทีนี้มาถึงวิธีการดาวน์โหลดนะครับ เขาจะบอกว่านี่คือรุ่นเวอร์ชันล่าสุดของเขานะครับ นี่เป็น Android เวอร์ชันเก้า นะครับ ก็คือตัวใหม่เลยแบบประสิทธิภาพจะดีมาก ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับสำหรับณตอนนี้นะ เราก็ไม่ต้องลีลาครับเรากดดาวน์โหลดไปเลยนี่ พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะมาอยู่ข้างล่างครับ ขนาดไฟล์ไม่เยอะครับ น้อยนิดครับ นิดเดียวครับ เห็นไหมครับ โหลดเสร็จแล้วครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการติดตั้งครับ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวนะ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่เรียกใช้ อ่า แล้วก็กดใช่ไปนะครับ อนุญาตกำลังเริ่มต้น นี่คือขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ รอไปก่อน แป๊บหนึ่งกำลังประมวลผลอยู่ครับ นี่ครับ จากนั้นก็กดติดตั้งครับ แล้วกดว่าคุณต้องการลงแอนตี้ไวรัสไหมอ้าวผมไม่ต้องการครับ ก็ปฏิเสธไป หรือใครต้องการก็กดยืนยันไปนะครับ ก็รอเขาติดตั้งครับ แป๊บหนึ่งครับ รอไปแป๊บนึง ถ้าติดตั้งไม่ได้ก็อย่างที่เขาบอกครับ ก็คือให้ปิดโปรแกรมแล้วก็ปิดแอนตี้ไวรัสแล้วก็ลองติดตั้งดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่ามันน่าจะไม่มีปัญหานะครับ กับตรงนี้ เราติดตั้งแป๊บนึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาเริ่มกดเริ่มไปเลย อ่า แล้วก็กำลังโหลดอยู่นะครับ นี่คือโปรแกรมจำลอง มือถือให้มาอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาที่โทรศัพท์ไม่ค่อยดีช้าหรือมีปัญหาอะไรต่างๆครับ อันนี้ก็จะมาถึงเขาก็จะให้บังคับให้เราล็อกอิน Google Play นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ล็อกอินให้ดูนะ เราก็เลือกล็อกอินภายหลัง อ่า ทีนี้เราอย่าเพิ่งไปดูหน้าต่างครับ สำหรับการติดตั้ง เขาจะให้มาสองอัน ก็คือนี่ตัวเข้าโปรแกรมครับ หนึ่งตัว กับเพิ่มจำลอง เพิ่มจำลองคืออะไร เพิ่มจำลองก็คือเป็นตัวเหมือนกับว่าเพิ่มตัวโปรแกรม Nox อะขึ้นมาอีกตัวครับ จะเห็นว่านี่คือโปรแกรม Nox ที่เปิดอยู่สถานะการทำงานนี่ก็คือทำอยู่คือเปิดอยู่ ถ้าเกิดกดตรงนี้ก็จะเป็นปิด เราสามารถเพิ่มได้ เราจะเปิดหนึ่งเครื่องจะเปิดสองจอสามจอก็แล้วแต่อ่าของคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ว่ามีความแรงแค่ไหน อย่างของผม น่าจะเต็มที่ได้ที่สุดคือสองจอ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็กดตรงนี้ครับ เพิ่มเครื่องจำลอง มันก็บอกว่าเอาเป็น Android รุ่นไหน อ่ะเราก็ต้องเป็นแน่นอนอยู่ครับ เราต้องเป็นรุ่น เบส Android เก้า ถึงมันจะเป็นเบต้าก็ตาม เราก็กดไปครับ นี่ ทีนี้เขาก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ ก็ดาวน์โหลดให้เสร็จ สมมุติว่า อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ มันสามารถ ที่จะนำเข้ามาได้ โดยการไปเลือกในไฟล์นี้ครับ แล้วก็กดออกมาครับ น่า อ่าครับ อันนี้มันจะแถมมาให้นะครับ อันนี้ปิดไปครับ ไม่ต้องสนครับ ไว้ไปลองกดเพิ่มดู อันนี้มาถึงหน้าต่างนี้นะครับ นี่ นี่คือหน้าต่างโปรแกรม Nox ของเขา วิธีการ search หาเกมต่างๆ หรืออะไรต่างๆ ง่ายๆครับ แค่เรา search ตรงนี้เลยครับ พิมพ์สมมุติว่าเป็น Garena Free Garena อาร์ โอ วี ก็กดตรงนี้เลยครับ เลือกค้นหาเกมแล้วพิมพ์ อาร์ โอ วี ไปก็ได้ครับ เขาก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาให้ แต่อันนี้คือผมยังไม่ได้ล็อกอิน ถ้าล็อกอิน Google Play แล้วหรือ Gmail ของเพื่อนๆนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้ดาวน์โหลดนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ดาวน์โหลด ใช้เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยครับ เราจะกลับไงนี่ครับ ลูกศรย้อนกลับ กดย้อนกลับไป อย่างนี้ครับ ทีนี้ มาถึงขั้นตอนการปรับแต่ง ให้มันเร็วขึ้นแล้วนะครับ ง่ายๆครับ กดไปที่รูปฟันเฟืองนี้ครับ ตั้งค่าระบบ จะเห็นว่า ตอนเนี้ย นี่คือหน้าต่างในการปรับแต่ง เรามาดูกันก่อนเลยหน้าต่างประสิทธิภาพนี่ เขาก็จะมีให้เลือกคอ ซี พี ยู หรือความไวของ ซี พี ยู ว่าเราจะใช้ให้มันใช้ทั้งหมดกี่คอ อ่า อย่างของผม มันจะได้ทั้งหมด สอง คอ ก็คือเต็มที่ผมก็ให้ไปเลย อ่า สอง คอสำหรับหน้าต่างนี้ หรือเพื่อนๆจะให้น้อยกว่านี้เพื่อที่จะเปิดได้หลายหน้าจอนะครับ จะให้เขารันเป็นแบบไหน ถ้าเกิดมีการ์ดจอก็แบบรันแบบ DirectX ไป อะไรประมาณนี้ครับ นี่คือรุ่นแท็บเล็ต หรือจะเป็นรุ่นมือถือก็ได้ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ แต่แนะนำให้เป็นแท็บเล็ตครับ แล้วก็ขนาดความกว้างเพื่อนๆก็แล้วแต่เลยครับ เลือกเอาเท่าไหร่ สามพัน สองพัน หนึ่งพันสองร้อย แต่ผมชอบ หนึ่งพันสองร้อย มากกว่านะครับ อ่า ทีนี้ไปดูเกม ทีนี้นะครับ นี่คือการปรับ frame rate นะครับ เราปรับให้ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ frame rate สูงสุด ไม่ต้องให้มันไปอัดที่ หกสิบ ครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ บอกนี่จะทำให้มีปัญหากระตุกนิดนึง ก็ช่างมันไม่เป็นไรครับ กดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate อ่า ทีนี้ นี่คือการเลือกรุ่นโทรศัพท์มือถือ นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนี่เลย ถ้าเป็นเลือก Samsung ก็จะมีแบบเยอะเลยอะไรประมาณนี้ ผมก็จะ แนะนำให้เป็นนี่ครับ ยี่สิบ Ultra ผมว่าดีมาก ไม่ก็ Note สิบ ครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่ชอบ มาดู interface มาปรับหน้าต่างหน้าจอกัน อย่างเช่นเมาส์ ผมไม่ชอบเมาส์สี่เหลี่ยมแบบเนี้ย ไม่ชอบเมาส์แบบปกติ ผมก็เปลี่ยนเมาส์เป็นนี้ก็ได้ ผมชอบแบบนี้ อ่าโอเค เรายังไม่ต้องบันทึกนะครับ เปลี่ยนธีมก็ได้ นี่ อ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูก่อน นี่ สมมุติให้เข้ากับวันคริสต์มาส ปีเดือนคริสต์มาสนี้ครับ ปีใหม่ นี่ไง ตุ๊กตา snowman น่ารักเปล่า เนี่ยครับ ทีนี้ ก็มาถึงพวก ปุ่มลัดทั่วไปนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ เอาไปลองดูกันเองนะครับ ทีนี้เราตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate อ่า ประมาณนี้เรากดบันทึกไปครับ นี่ restart ไหม ยังยังไม่รีครับ นี่ หรือจะรีเลยก็ได้ ถ้ารีแล้วมันก็จะแบบเป็นการตั้งค่าผมก็จะได้ได้เห็น โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีให้ดู ปึ๊บ กดรีไป รอแป๊บนึง นี่ครับ กลับมาแล้ว อ่ากลับมาแล้ว จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปใช่ไหมครับ นี่เมาส์ผมเปลี่ยนแล้ว นะครับ และทีนี้เรามาดูเมนูเมนูขวามือครับ นี่คือเมนูปรับแต่งที่สมมุติว่าเพื่อนๆอยากเล่นเกม ช่วงพวก เอส พี เอส โจมตีหรือ อาร์ โอ วี หรืออะไรพวกนี้นี่ครับ มันก็จะมีปุ่มมาให้แบบนี้ครับ นี่เป็นการตั้งค่าแป้นพิมพ์ขยาย หรือปล่อย skill เป้าหมายอะไรประมาณนี้ครับ โหมดการยิงอ่ะผมลากมาให้ดู นี่ เป็นการตั้งค่าแบบโหมดยิง หรือตั้งแบบซูมเข้าซูมออกว่าถ้าเกิดเรา กดตรงนี้นะ มันก็จะแบบเป็นการซูม ซูมเข้าซูมออกหน้าจอเรา มีจำลอง จี พี เอส ก็มี นี่ใช้เมาส์ การควบคุมกดปุ่มนี้เพื่อยิง อะไรก็ว่าไป นี่คือปุ่มบังคับเดินนะครับ สมมติ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แบบเอาไว้เล่นเกมไว้เดินอย่างเงี้ย เฮ้ย เราก็เดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี อย่างนี้ปรับอย่างนี้ได้ครับ ใช่ นี่ครับ สมมุติว่าปรับเสร็จแล้วนะ มีปรับระดับเสียงได้นะครับ เวลา เวลาสงสัยว่ามีอัปเดตใหม่ๆไหม ให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีว่าตรวจสอบอัปเดต สมมุติว่าเพื่อนๆขี้เกียจเข้าไปดาวน์โหลดใหม่นะ ก็กดเข้าไปเลย ตรวจสอบ มันก็จะบอกนี่คือเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่มีมันก็จะดาวทำการดาวน์โหลดให้นะครับ อ่ะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการแนะนำโปรแกรมอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ติดตามกันอีกทีนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ